สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ น้องวิพามาดูอีกแล้วนะคะ เป็นโต๊ะหมู่ขนาดค่อนข้างจะเล็กนะคะ คุณผู้ชม แต่เอาจริงๆก็ถึงแม้ว่าจะเล็กแต่ว่าตั้งพระองค์ใหญ่ได้นะคะ พระพุทธชินราชที่น้องวินิมนต์นำมาตั้งนี้ก็คือขนาดตรงนี้นะคะ ขนาดเข่าถึงเข่าเก้านิ้วนะคะ ซึ่งตรงที่ฐานเนี่ยก็จะมีความลึกตรงนี้ของเฉพาะฐานตรงนี้นะลึกเก้านิ้วยาวเนี่ยสิบหกนิ้ว ก็คือเวลาตั้งแล้วเหลือๆแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ตัวนี้เป็นไม้สักแท้แล้วก็ไม้สักแก่นะคะคุณผู้ชม ตัวนี้ลึกเท่าไหร่นะน้องวิ
ลึกเก้าสิบค่ะ
ลึกเก้าสิบนะคะ หน้ากว้างตรงนี้อยู่ที่แปดสิบห้า ก็คือตรงนี้มันจะน้อยกว่าตรงนี้ห้าเซนติเมตรนะคะ แต่ว่าสั่งทำได้นะคะ แต่ว่าสั่งทำต้องรอประมาณสามสิบวันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบานเปิดนะคะคุณผู้ชม บานเปิดเก็บของได้เยอะมากเลยนะคะ อ้าวมืด เก็บของได้คือลึกไปเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นชั้นวางของไหว้แบบนี้นะคะ นี่นะคะ เลือกได้อ่าสามสี อันนี้คือสีไม้สักธรรมดานะคะ ส่วนอันนี้คือสีเสี้ยนขาวนะคะ โอเค ขอบคุณมากๆเลย สวัสดีค่ะ